สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game Grow a Garden นะทุกคน วันนี้ผมจะมานี่ครับผมรีวิวกล่องนี้ครับผม Sky Root นะครับผมก็เป็นคลิปแรกนะในซีซั่นของ Sky Root นะครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะครับโอเค เปิดกล่องแรกเลยมี 46 กล่องแล้วตอนนี้ เพราะว่า ปีนต้นไม้ไม่ได้นะครับ คือผมแบบเสียใจมากครับผมเผลอกดขายผลไม้ทั้งหมดที่ผมฟาร์มไปทั้งคืนเลยนะทุกคนเนี่ยฮะหายหมดเลยครับ แย่มากเลยผมไม่รู้จะเอาของจากไหนไปแจกคนดูเนี่ยก็เหลือเวลาประมาณสัก3ชั่วโมงในการฟาร์มนะเพื่อที่จะเอาไปแจกคนดูนะทุกคนโอ้โหแบบ เฮ้อผมท้อเลยนะผมนี่มันแบบมึนจริงๆนะโอเคครับมาเปิดกันเลยดีกว่านะฮะ มา ปึ๊บอันนี้ได้อะไรเอ่ย โอ้อันแรกก็ประเดิมมาด้วยกวางเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเก็บไปแจกคนดูแล้วกันนะกวางนะฮะ อันที่สองไปเลยปึ๊บโอ้ยได้เป็นมันเดรกครับทุกคนมันเดรกนะฮะนี่ฮะ นี่ครับมันเดรกนะอุ้ยดูดิตัวมันอุดอ้ายมาเลยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารักดูดิฮะ โอเคต่อไปเลยแล้วกันต่อไปปุ๊บ ต่อไปเอ้ยได้เป็นคอล่าลิลี่นะทุกคน แล้วก็คอล่าลิลี่อีกแล้ว สุ่มต่อปุ๊บเป็นกวางอีกแล้วนะฮะ กวางเอลนะฮะ โอ้ได้เป็น Crown of Thorns นะครับระดับ uncommon โอ้คอล่าลิลี่อีกแล้ว2อันแล้วนะ ปุ๊บ โอ้โหทุกคนกล่องนี้มันเกลือหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิมีอะไรบ้างนี่ไงคอล่าลิลี่ แล้วก็มีเป็นอันนี้ฮะ Crown of Thorns นะครับโอเคผมได้แค่3อันแรกนะแล้วก็ได้เป็นอันนี้มายังไม่ได้อันนี้เลยยังไม่ได้ griffin กับ 1% เลยนะ ดูทรงน่าจะยากนะดูทรงแล้วเนี่ย ปุ๊บมาโอ้โห วันนี้น่าจะได้สุ่มแจกเขาเรียกอะไรนะพวกตัวละครแล้วนะเพราะว่าผักน้อยนะ ไม่เป็นไรฮะดีเลยนะอย่างน้อยก็มีกล่องนี้เปิดกล่องไว้ เอาไปแจกคนดูได้ โอเคปุ๊บ แต่ละตัว โอ้ยหน้าจอดับ ปับเฮ้ยทุกคนเกือบได้ griffin เฮ้ย ถ้าได้ griffin ขึ้นมาเนี่ยโคตรดีเลยเนี่ย ปึ๊บสุ่มนะเหลือ30กล่องแล้วตอนนี้ มา หน่อยมาหน่อย โอ้โห สภาพ หมุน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  โอ้โหได้แต่ของกระจอกกระจอกอะครับ นี่ทุกคนให้รีบไปเก็บ UGC นี้นะครับผมคือดีมากนะอันนี้มันเท่มากนะก็ก่อนที่มันจะหายไปนะรีบไปซื้อกันนะซื้อฟรีครับทุกคน ปุ๊บ ได้แต่ของเกลือ เกลือจัดอะ โอ้โหคาวทอนอีกแล้ว ความเกลือนี่มีอยู่จริงนะในแบบนี้นะ 1% มันมีอยู่จริงไหมเนี่ยโอ้ยได้มันเดรกนะฮะสวยเลยครับ มันเดรกแล้ว ฟึบโอ้โห griffin ผ่านหน้าอีกแล้วว่ะ โอ้โห อยากได้ใบไม้ 1% อ่ะ โอ้ เจริญเจริญเถอะวัยรุ่น ปุ๊บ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  คอล่าลิลี่ ต่อไปนะฮะ ปุ๊บ ผมกี่รอบแล้วเนี่ย18กล่องสุดท้ายนะมาดูกันจะเป็นยังไงนะฮะ Crown of Thorns อีกแล้วพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่เปิดตั้งหลายกล่องยังไม่ได้ 1% เลยเนี่ย โอ้โห ออกแต่ของแบบนี้อ่ะ ลุยต่อลุยต่อ อย่าไปท้อนะ เฮ้ย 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 griffin ทุกคน griffin griffin มาแล้วครับทุกคนหนึ่งตัว เชโดได้ griffin ครับ นี่ฮะทุกคน griffin griffin เอาแป๊บนึงนะ เขียนว่าไงนะ เขียนงี้ก็ได้ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับผม griffin โอ้โห ดูดิ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เย้หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับ ความสามารถคือคล้ายๆกับอันนี้เลยนะ คล้ายๆกับ นกอะไรนะ นกยูงเลยนะทุกคน โอเค ได้ griffin มาแล้วครับผม เย้ ต่อไปแค่ใบไม้นั้น มามามาภายใน46 กล่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้ griffin มาแล้วเนี่ย ปึ๊บ สุ่มต่อ เฮ้ย ได้ griffin 2ตัวครับ ได้ griffin 2ตัวครับทุกคน โอ้โห ก็ตึงจัดเลย singleplayer ก็ตึงเกิน มาซูมต่อ เฮ้ย มีกำลังใจแล้ว ตอนแรกแบบ โอ้โห ตอนแรกท้อเลยนะ ตอนนี้แหละ โอ้โห กำลังใจมาเต็มนะครับ ขอได้ใบไม้ได้เถอะ ถ้าได้ใบไม้นี่คือครบทุกอย่างแล้วนะ ในกล่องนี้ ฟึบ มา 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 โอ้ย โอ้ยเนาะ เหลือ9กล่องแล้วทุกคน 9กล่องจะเป็นไงมาดูกันนะ โอ้ กวางน้อย วันนี้มีกวางน้อยแจกเยอะแน่ๆเลยดูทรงแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร เก็บกวางไว้แจกก็ได้ เพราะว่าวันนี้เราอาหารเราแบบน้อยมาก เพราะว่าเราผมเผลอกดขายอาหารผมหมดเลยนะ โอ้โห คือแบบจบจัดเลยนะ มา ฮึบ อุ้ย ได้กวางเยอะมาก คราวนี้เด็กๆได้กวางกันเต็มสวนแน่ๆนะฮะ ชึบ ต่อไป ต่อไปครับ โอ้โห คาออฟทรอนนะฮะ เนี่ย ผมเศร้ามากเลยทุกคน ทำให้ผมแบบว่าต้องมานั่งฟาร์มใหม่เนี่ย ผลไม้เนี่ย กว่าจะฟาร์มผลไม้ได้แต่ละผลมันยากมากเลยนะเว้ยทุกคน แล้วผมแบบเสียเวลามากๆเลยอะ เสียเวลาชีวิตจัดๆเลยทุกคนเอ้ย โอเค มาหมุนต่อหมุนต่อ โอ้โห ทุกคนเหลือ3กล่องสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ผล 1% เลยอะ ปึ๊บ ผล 1% ผมอยู่ไหน ไม่นะ ผล 1% ของผม ผมขอร้องละ มาเถอะ มาเถอะ มันเดรก มันเดรก นี่ไงมาแล้วครับ อันนึง เก็บมา ฮึบ กล่องสุดท้ายครับ ลุ้น โอ้โห <coughs> โอ้พระเจ้า <coughs> โดยสรุปนะฮะ 46 กล่องได้ griffin มา2ตัวผมว่าโอเคเลยนะ นี่ฮะ 2ตัวนะครับ โอเคเลยนะเนี่ย ได้ตัวระดับ DY มา2ตัวแบบงงๆเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่อยากได้ผลไม้มากกว่า ผลไม้นี่จำเป็นมาก โอ้ยจะเลยแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มใหม่เรื่อยๆนะเพราะว่าอัปเดตนี้ฟาร์มง่ายครับไม่ยากเกินไปนะฮะ ส่วนวิธีการฟาร์มกล่องนี้ใช่ไหมครับผมพาไปดูนะคือวิธีการฟาร์มผมนะครับเราต้องทำอาหารก่อนนะพอเราทำอาหารเสร็จปุ๊บเราได้อาหารมาใช่ไหมครับ เรามีอาหารใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับมีอาหารใช่ไหมครับผมก็จะไม่นี่ครับผมจะไม่ <laughs> ปีนต้นถั่วนะผมจะต่อต้นที่ผมไปนะในการขึ้นไปเอาอาหารไปส่งนะครับนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็เดินมาอาหารผมก็ระดับก็น่าจะสูงอยู่นะครับโอ้เฮ้ยชิบหาย เดินตกรูอีกเจริญเถอะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ นี่เขาเรียกดูไม่ดูตามาตาเรือนะเดี๋ยวเก็บผักก่อนนี่ครับผักที่ผมเก็บออกมาแจกทุกคนนะวันนี้น่าจะมีแจกน้อยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าผมพลาดเองครับผมโง่เองทุกคน เฮ้อเจริญเถอะ มา ไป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  ลุยลุยลุย ลุยขึ้นมาระวังนะระวังรูตรงนี้รูตรงนี้อันตรายนะฮะนี่ทุกคนแล้วมันมีโต๊ะ craft ตรงนี้ด้วยนะนี่ โต๊ะ craft ตรงนี้ก็ craft ของได้นะครับซึ่งโอเคเลยนะใช้ของ craft ประมาณนี้แต่ผมว่า craft Skyroot Chest นี่ไม่คุ้มนะครับ ผมอยากจะ craft นี่ครับนี่เป็นตัวนี้นะเป็น willow berry นะครับอันนี้ต้องใช้เป็น fair melon แล้วก็เป็น ground pot นะทุกคนสองอันนี้ในการ craft นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ craft ในอนาคตนะฮะเพราะว่าจำเป็นมากในการรีวิวผลไม้ทุกผลในเกมนี้นะฮะโอเค มา เราให้อาหารนี่ก่อน ให้อาหารเจ้าลุงนี้นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ผมอยู่ระดับ4แล้วนะให้ไปก็เพิ่มอีก14เวลนี่ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ ก็ตันอยู่ที่ เวล7มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือเวล6นี่แหละนะทุกคน โอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะได้ griffin มา2ตัวก็โอเคอยู่นะก็มีความสุขดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ลง2คลิปนะจะมีคลิปนี้กับคลิปรีวิวผลไม้อีกอันหนึ่งนะครับผมไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ